สวัสดีครับ ผมแอนมิชชั่นทาวครับ จาก The Ant Guitar นะครับ วันนี้มีกีตาร์มาให้เพื่อนลองฟังเสียงดูนะครับ หลังจากที่ลงภาพและคลิปของครอบครัว K.yairi ที่ผมสะสมไว้เนี่ยผมเพิ่งรู้ตัวผมเก็บ K.yairi เยอะมากนะจริงๆยังมี สาม ตัวก็ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับนี่เป็นหนึ่งตัวที่จะบอกว่ากีตาร์คุ้มค่า Solid Top เพื่อนๆก็ถามมาว่า กีตาร์ K.yairi รุ่นไหนที่เริ่มเล่นแล้วก็ราคาเป็นมิตรภาพจริงต้องดูสภาพ K.yairi เนี่ยผมชื่นชอบทรง บี แอล ก็ชอบมากเลย จริงๆเกือบทุกทรงครับ K.yairi เป็นเขาเรียกเป็น Creative Creator ในการคิดรูปทรงนะครับ มาฟังเสียงกันว่าทำไมเสียงมันถึงทำให้เราประทับใจได้ครับโอ้โห ตัวแค่นี้นะ แต่เสียงดังลั่นนี่ Solid Top เท่านั้นเองนะครับในสังกัดของ Takamine Takamine ที่เป็น Solid Head แบบนี้ผมบอกตรงว่าเสียงออกไฟฟ้านี่เบิ่มเลย เพื่อนๆว่าไงครับ ต่างกันยังไงครับ ระหว่างทรงนี้ของ Takamine และก็โอเค เดี๋ยวลองฟังดูเป็นเพลงนะ Solid Top เหมือนกัน กีตาร์ไปเล่นนะมันจะเพี้ยนหน่อยครับ เพื่อนๆก็ลองเทียบดูไอ้ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าราคาตลาดมันถ้ารุ่นประมาณนี้ Solid Top ของ Takamine ก็ สองหมื่น กว่าบาทเพราะมีภาคไฟฟ้าที่ติดมาจากโรงงาน แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมเอามาติด Sonitone เอา ซึ่งผมชอบทั้งสองตัวครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนลองแนะนำลองแสดงความคิดเห็นกันนะครับผม